จากการที่มีการทารุณกรรมสัตว์อยู่บ่อยครั้งในสังคมไทย การแก้ปัญหาที่ดีที่สุดคือการวางรากฐานให้กับเยาวชนไทย จะเป็นอย่างไรมาติดตามประเด็นร้อนในวันนี้ได้เลยค่ะ
การเมตตากรุณาต่อสัตว์ควบคู่ไปกับการมีกฎหมายพรบการป้องกันการทารุณกรรมสัตว์และการจัดสวัสดิภาพสัตว์เพื่อที่จะให้ปัญหาต่างๆเกี่ยวกับสัตว์ในประเทศไทยทุเลาเบาบางลงและจะนำไปสู่ความสำเร็จนำไปสู่สัมฤทธิ์ผลในการลดการทารุณกรรมและการจัดสวัสดิภาพที่ดีขึ้นต่อสัตว์ในประเทศไทยเช่นเดียวกับนานาอารยประเทศนั้นเด็กก็มีส่วนสำคัญในการปลูกฝังให้โตขึ้นเป็นคนที่รักสัตว์
ผมรู้สึกดีมากๆเลยครับ ที่เข้าร่วมกิจกรรมรักสัตว์อะครับ เพราะว่าได้รู้ว่าสัตว์มันมีประโยชน์
ก็รู้สึกมีความสุขค่ะ แล้วก็ได้รู้ว่าสัตว์มีประโยชน์ยังไง ทำให้คนไม่ทารุณสัตว์
มันก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นหนึ่งแต่ว่ามันคงจะปลูกทันทีไม่ได้เราก็คงจะต้องไปสานต่อปลูกฝังให้เขาทำต่อไปในอนาคต
ทุกวันนี้ก็คือบางทีเห็นสุนัขข้างทางก็น่าสงสารอะไรเงี้ยค่ะก็เลยอยากให้ปลูกจิตสำนึกว่าถ้าสมมุติว่าเราเห็น สัตว์ที่โดนทารุณหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้ช่วยกันแจ้งหรือว่าถ้าใครทำไม่ได้อะไรไม่ได้ยังไงก็ให้อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันดูแล้วก็สอดส่อง
สมาคมเนี่ยมีส่วนร่วมในการผลักดันกฎหมายพรบป้องกันการทารุณกรรมและการจัดสวัสดิภาพสัตว์พ.ศ. 2557 นะครับเป็นการแก้ปัญหาที่ ปลายเหตุคือลงโทษผู้กระทำผิดนั่นเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ในขณะเดียวกันสมาคมมองเล็งเห็นว่าการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุก็คือเด็กหรือเยาวชนนะครับซึ่งโตขึ้นเขาจะต้องมีความเมตตากรุณาต่อสัตว์สมาคมก็เลยมีโครงการเรียกว่าโครงการรักสัตว์ในโรงเรียนนะครับโครงการนี้เราต้องการที่จะปลูกฝังและสร้างจิตสำนึก เกี่ยวกับเรื่องการมีเมตตากรุณาต่อสัตว์เนื่องจากลูกเสือหรือเนตรนารีเนี่ยมีกฎข้อที่ 6 บอกว่าลูกเสือหรือเนตรนารี ต้องจ้องมีความเมตตากรุณาต่อสัตว์เราก็ใช้ วัตถุประสงค์อันนี้ของลูกเสือเนี่ยมาสร้างกิจกรรมให้นักเรียนหรือลูกเสือได้รับ ความรู้เรื่องการรักสัตว์ที่ถูกต้องเป็นยังไงนะครับ
เพื่อให้มีความเมตตากรุณาต่อสัตว์พัฒนาจริยธรรมและเสริมสร้างทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับความรักและความเมตตาต่อสัตว์ให้แก่เยาวชนของชาติเพราะเรื่องสัตว์นั้นควรมีควบคู่กับการมีกฎหมายเด็กที่โตไปในวันข้างหน้าจะได้รู้จักรักสัตว์และปัญหาเกี่ยวกับการทารุณกรรมสัตว์จะได้ลดน้อยลง
แม้จะมีการรณรงค์หรือปลูกฝังจิตสำนึกเกี่ยวกับการลดการทารุณกรรมสัตว์ในสังคมไทย แต่ถ้าผู้คนไม่รู้จักที่จะช่วยกันดูแลหรือปกป้องสัตว์เหล่านี้ สิ่งเหล่านี้ก็จะไม่เกิดผลขึ้น ดังนั้นเราควรช่วยกันดูแลและปกป้องสัตว์เหล่านี้ให้ห่างไกลจากการทารุณกรรมสัตว์ในสังคมไทย วันวิสาถ่ายภาพ ภัทราพรรายงาน